แล้วค่ะ ก็มาถึงนักร้องชายยอดนิยมกันบ้างนะคะ ใครจะเป็นสุดยอดศิลปินชายนะคะ ที่ถูกใจสายตาพี่ๆนักข่าวมากที่สุดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ รางวัลนักร้องชายยอดนิยมได้แก่ มีสองท่านนะครับครองรางวัลร่วมกันคุณโต saksit vejsupaporn นะครับและคุณออฟปองศักดิ์รัตนพงศ์ครับ เรียกกันว่าเฉือนกันไม่ลงนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ได้รับคะแนนเท่ากันนะคะ
ครับ คุณโต saksit นะครับจากอัลบั้มโตมังนะครับสังกัดโซนี่ BMG นะครับและคุณออฟปองศักดิ์รัตนพงศ์จากอัลบั้ม This is AO Off
ค่ะอ๋อ
สังกัด GMM Grammy ครับ
ค่ะ
ครับครองร่วมกันนะครับ เหมือนฟุตบอลเลยนะ
<laughs> จะแบ่งกันยังไงคะเนี่ย
เอาไปแบ่งกันเองนะฮะ
<laughs> ยินดีด้วยนะคะ <laughs> เอาละค่ะจากที่สุดแห่งปีชายนะคะมาดูกันนะคะว่าที่สุด
ครับ
โนมิเตอร์ ส่วนฝั่งเพลงไทยสากลก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ คว้ารางวัลคู่ค่ะสำหรับโต saksit และออฟปองศักดิ์ที่คะแนนเฉือนกันไม่ลงจริงๆ งานนี้จะแบ่งรางวัลกันยังไงคะเนี่ย
ผมก็ดีใจครับผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับผมที่ได้รับรางวัลคู่ครับผมก็ดีใจแล้วดีใจกับออฟด้วยครับผมเพราะว่าออฟเองก็เป็นนักร้องที่มีความสามารถร้องเพลงได้ดีมากแล้วก็เขาสมควรได้รับรางวัลนะครับผม
แล้วจะแบ่งรางวัลไปไว้บ้านใครคะเนี่ย
ก็จะถามออฟเหมือนกันว่าออฟจะเอาท่อนบนท่อนล่าง
ไม่ใช่ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ก็ทำมาให้อีกอันหนึ่ง
อ่ะแล้วตัวนี้จะไว้ที่บ้านใครก่อนคะ จะเสียสละให้ใครก่อน
ให้ออฟก่อนดีกว่าครับผม
อ๋อ
เพราะว่าผมว่าออฟควรจะได้รางวัลนักร้องชายยอดเยี่ยมมาหลายครั้งแล้วครับแล้วก็เขาสมควรจะได้ครับผม